สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับหูฟังไร้สายจากค่าย QCY กันครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลย QCY รุ่น M18 นั่นเองนี่สำหรับตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะที่ทาง QCY เนี่ยทำร่วมกับเว็บ youpin ที่ประเทศจีนนะครับทำออกมา Exclusive ขายนะครับบนเว็บไซต์ youpin เท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับร้านของเรา Thai Superphone เนี่ยได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับของทาง QCY รุ่น M18 ตัวนี้ด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวเครื่องหน้าตานะครับลักษณะการใช้งานและก็ฟังก์ชันมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว QCY M18 ตัวนี้นะครับอย่างที่เราบอกไปนะว่ามันทำร่วมกับ youpin นะเพราะฉะนั้นที่หน้ากล่องเนี่ยก็จะมีโลโก้ youpin อยู่ด้วยนะครับนี่แล้วก็อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องด้านหน้านะครับมีโลโก้ QCY โลโก้ youpin นะฮะมีชื่อรุ่น M18 นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีบอกนะครับเป็นโมเดลนะครับ M18 นะครับผมเวลาในการชาร์จเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงนะฮะเล่นเพลงต่อเนื่องเนี่ยได้ประมาณ4ชั่วโมงเลยแล้วก็ standby เนี่ยได้นานถึง60ชั่วโมงเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับดูตัวเครื่องกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับเปิดกล่องมาเลย นี่นะครับผม ปึ๊บเจอแล้วนะครับตัวเครื่องของเรานี่ นี่ฮะสวยงามนะครับ นี่คือตัวเครื่องของเรานะครับโอเคแล้วก็ในกล่องนะครับก็จะมี นี่เลยครับคู่มือนะครับการใช้งานมาให้เรานะครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับนี่ ปึ๊บนี่ฮะภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับที่เป็น Type C มาให้เรานะครับ ปึ๊บนี่นะครับสายชาร์จ Type C ให้เรามา1เส้นนะครับผม ในส่วนของตัวกล่องชาร์จตัวนี้นะครับก็ดีไซน์ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างสวยงามนะครับขนาดเล็กมากนะไม่ใหญ่เลยนะครับนี่ถ้าเทียบกับฝ่ามือประมาณนี้นะครับขนาดจริงเนี่ยถ้าเทียบกับถ่าน 3A เนี่ยก็เนี่ยฮะเท่านี้เลยนะครับความสูงถือได้ว่าพกพาง่ายนะครับแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับผมนี่โชว์อยู่ที่ด้านหน้านะแล้วก็มีปุ่มนะครับในการรีเซ็ตต่างๆนะครับอยู่ที่ด้านล่างนะครับด้านหลังนะครับก็จะไม่มีโลโก้อะไรนะในส่วนของด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับอันนี้เป็นแบบ USB Type C แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ QCY บอกนะครับบอกโมเดลอะไรต่างๆนะครับเรียบร้อยเลย ดีไซน์ของตัวหูฟังนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับนี่เป็นตัวหูฟังของเรานะครับผมสังเกตได้ว่าจะเป็นแถบสีขาวหมดเลยนะครับตัวเครื่องแล้วก็จะมีตัวขอบเนี่ยฮะสีทองทองนะครับตัดออกมาเพิ่มความหรูหรานะ ฮะเวลาใส่ก็ใส่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ฮะ สวมใส่สบายนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่หลุดง่ายด้วยนี่นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับมีนะครับเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับการใส่นะครับ เวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยเพลงก็จะเล่นนะครับ เวลาที่เราออกปุ๊บเนี่ยเพลงก็จะหยุดเล่นให้ auto นะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างเร็วมากเลยนะตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ รวมถึงนะครับการกดสัมผัสต่างๆเนี่ยก็จะกดนะฮะจากการ touch screen นะครับที่ตัวก้านหูฟังนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายมากด้วยนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราทำการนะครับ เปิดนะครับเจ้าตัวฝาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำการลงแอป QCY เอาไว้นะครับ ที่ตัวมือถือของเรา มันจะขึ้น pop-up มาแบบนี้ ให้เราทำการกด Connect ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยัน นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ทำการ Connect ให้เราแบบอัตโนมัติง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่ต้องการที่จะโหลดแอปนะ ก็สามารถเข้าไปที่เมนูบลูทูธนะครับ แล้วก็ทำการค้นหาชื่อว่า QCY M18 ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ พอเราต่อเชื่อมต่อเสร็จนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีเมนูฟังก์ชันนะครับ มาให้เราใช้งานนะครับ นี่สามารถบอกได้หมดเลยนะครับ ว่าแบตข้างซ้ายมีเท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ข้างขวามีกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวกล่องชาร์จมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของตัวแอปนะครับ เราสามารถที่จะทำการตั้งค่านะครับ ตัวหูฟังต่างๆเพิ่มเติมได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ ในการกดปุ่มต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาเซตค่านะครับ เพิ่มเติมจากตัวนี้ได้นะครับ รวมถึงสามารถที่จะปรับ Equalizer นะครับต่างๆได้นะครับ ใครชอบ Pop Bass นะฮะ ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าเราจะเลื่อนนะครับ แบบนี้เองก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้ง default ไว้ก่อนนะ และยังสามารถที่ทำการค้นหานะครับ หูฟังของเราได้ด้วยนะ ถ้าสังเกตว่านี่ฮะ ได้ยินไหม เนี่ยก็คือมันจะค่อยๆมีเสียงดังขึ้นเรื่อยๆที่ตัวหูฟังของเราแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาไว้นะครับ ที่ไหนแล้วเราหาไม่เจอเนี่ย เรายังเปิดเสียงแบบนี้นะครับ เพื่อทำการค้นหาได้เห็นไหม อันนี้คือดังมากเลยนะ ผมหยุดก่อน แล้วก็สามารถที่จะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดมันมีเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ และยังสามารถนะครับค้นหาได้ด้วยนะว่าหูฟังเนี่ยเราใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ โดยที่มันจะใช้นะครับตัว GPS ของตัวมือถือของเราเนี่ยแหละ ในการระบุตำแหน่งนะครับ ในการเชื่อมต่อครั้งสุดท้ายนั่นเองนะว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาที่แผนที่แบบนี้ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าในแอปต่างๆนะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ ฟังก์ชันต่างๆของตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ พอออกมาปุ๊บสังเกตว่าหยุดเล่นอัตโนมัติแบบทันทีเลยนะ เราลองใส่เข้าไปปุ๊บ เล่นต่อแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้คือเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยไวมากนะครับ เนี่ยเอาออกปุ๊บปุ๊บเล่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เวลาดูหนังฟังเพลงนะครับ แล้วเวลาเอาหูฟังออกปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันจะ delay หรือมันจะแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะหยุดมันหยุดแบบแทบจะทันทีเลยนะฮะแล้วก็พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็เล่นเลยแบบนี้นะครับ รวมถึงการกดปุ่มนะครับ ถ้าเราต้องการหยุดหรือเล่นเพลงเราก็ double tap 2ทีตึ๊ดๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมข้างซ้ายข้างขวาได้หมดเลย เราสามารถไปตั้งค่าอื่นๆเพิ่มก็ได้นะว่าเราอยากให้มันทำอะไรยังไงนะครับ รวมถึงนะสามารถที่จะกดรับสายวางสายได้ที่ตัวหูฟังตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ และในการเปลี่ยนเพลงเนี่ยก็ทำการกดค้าง สมมุติผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัวนี้นะ เรากดค้าง นี่เปลี่ยนแล้วครับ กดย้อนกลับนะฮะก็กดอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฮะกลับมาแล้วนี่ฮะย้อนกลับมาแล้ว แล้วก็การกดแท็บ3ทีที่ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ 1 2 3 ปึ๊บนี่ฮะจะเป็นการเรียกพวก Google Assistant ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีนะ หรือว่าเรียก Siri นะครับ โอเค เดี๋ยวผมออกก่อนนะครับ แล้วก็ข้างขวาเนี่ย ถ้าเรากด Double Tap 3ทีนะครับ มันจะเป็นการเปิดนะครับ Booting Mode หรือว่า Gaming Mode นั่นเองนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงตริ้งนะฮะ อันนี้คือมันสามารถที่ทำการลดการ delay นะครับ เวลาที่เราเล่นเกมนะครับ หรือว่าดูหนังดู YouTube ดู Netflix เนี่ย การ delay มันจะน้อยลงด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ทาง QCY M18 ตัวเนี้ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็ถือได้ว่าใส่มาให้เราแบบใหม่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปเสียงตัวใหม่นะครับ JL6972 นะครับ ที่ทำให้การใช้งานเรื่องของการฟังเสียงเนี่ยดีมากขึ้นนะครับ รวมถึงบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 5.1 นะ การเชื่อมต่อถือได้ว่าทำได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบให้ดูแบบนี้นะ เราเปิดปุ๊บนะครับ นี่เห็นไหมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ แบบเร็วมากเลยนะครับ พอปิดปุ๊บ นี่ฮะตัดการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยโหหูฟังมันกว่าจะแบบเชื่อมต่อได้เนี่ยยากมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่า พอเราเปิดปุ๊บแบบนี้เนี่ย เอามาใส่ปุ๊บมันก็คือเชื่อมต่อใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะ delay มากน้อย หรือจะเชื่อมต่อยากหรือเปล่าตัวนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามันเชื่อมต่อได้เร็วมากๆนะฮะปุ๊บปิดไป เดี๋ยวดูนะฮะมันจะดับไปแล้วเนี่ยฮะดับไปแล้ว ปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ เสียงที่ได้จากเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะ มีเสียงเบสนะครับ เน้นหนักในเรื่องเสียงร้อง เสียงกลางพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงแนวป๊อปร็อกนะครับ หรือว่าฟังเพลงแนวสบายๆเนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจกับเจ้าหูฟังตัวนี้มากๆเลยนะครับ
พวกมึงจะยืนตรงนั้นอีกนานไหมกูเมื่อย คนใช่ไหม
คนครับเณร
เณรพ่อเณรพระ หลังจากที่ปอบอีวึงอาละวาด พระก็อยู่ไม่ได้ ชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้ คุณพระห้อยเสีย อาตมาเลี้ยงไว้เอง
ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี booting mode นะครับ หรือว่า gaming mode โดยการที่เรากด 3 ทีนะครับ ที่หูฟังข้างขวาเนี่ย มันจะเข้าสู่โหมด gaming นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยทำการลดการ delay นะครับ เวลาที่เราเล่นเกม รวมถึงเนี่ย เจ้าตัวนี้ใช้เทคโนโลยีบลูทูธ 5.1 อยู่แล้วด้วยนะครับ ทำให้การเชื่อมต่อหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ย delay ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของการคุยโทรศัพท์นะครับ เจ้าตัว QCY M18 ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่ทำการแยกนะครับหูฟังเนี่ยใช้งานทีละข้างได้ด้วย สมมุติว่าเราใช้งานข้างนี้หมดแล้ว4ชั่วโมง เราเอามาชาร์จนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราเอาหูฟังข้างซ้ายเนี่ยออกมาใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เน้นการโทรศัพท์นะครับคุยนานๆอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตมันจะหมดไวนะครับ เพราะเราสามารถที่จะแยกซ้ายขวานะครับในการใช้งานได้ด้วยนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเสียงที่ได้นะครับ จากตัวไมโครโฟนของเจ้าตัวหูฟัง QCY M18 ตัวนี้นะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ประมาณนี้นะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายนะครับในเรทราคาไม่เกิน 700 บาทเนี่ยเจ้าตัว QCY M18 ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับนี่ฮะตัวเครื่องของมันเนี่ยสวยงามนะครับอันนี้คือตัวก้านหูฟังของมันนะฮะก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยงาม สวมใส่สบายนะครับไม่ล้าหูนะครับเวลาที่เราใส่นานๆนะแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันนะครับการใช้งานนะครับมีแอปมาให้เราเชื่อมต่อบอกสถานะต่างๆ แบบนี้นะครับปุ่มกดเป็นแบบทัชสกรีนนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการใส่นะครับเล่นเพลงเองหยุดเพลงเองเวลาที่เราเอาหูฟังเนี่ยออกจากตัวหูนะครับมันก็ทำการหยุดเล่นให้เรานะฮะเวลาที่เราใส่เข้าไปปุ๊บนะฮะก็ทำการเล่นให้ auto นะครับรวมถึงจะมีโหมดนะฮะ booting mode นะฮะหรือว่า gaming mode ในการลดการ delay ด้วยนะครับและที่สำคัญเรื่องของเสียงเนี่ยชิปเสียงตัวใหม่ตัวนี้นะครับให้เสียงออกมาที่ค่อนข้างที่จะละมุนนะฮะบอกเลยว่าใครที่ชอบฟังเพลงนะตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เล่นเกมได้ดูหนังฟังเพลงได้คุยโทรศัพท์ได้ถือได้ว่าครบมากๆนะครับสำหรับหูฟังในราคาไม่เกิน 700 บาทตัวนี้เนี่ยให้มาแบบนี้ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจหูฟัง QCY M18 ตัวนี้นะครับผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับเพื่อนคนไหนที่ดูคลิปแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย